นี่คือเจ้ามะลิ แมวพันธุ์เปอร์เซียตัวอ้วน สมาชิกใหม่ โอ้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 สนใจอะไรบ้างไหมเนี่ย แต่งขนความสวยงามอย่างเดียว ฉันสวย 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 สวยแล้ว สวยแล้ว สวยงามมาก ไม่ทำอะไรเลย กินกันนอน ฮัลโหล ฮัลโหล มะลิ ฉันชื่อมะลิ โอ้โห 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 เลียใหญ่ โอ้โห โอ้โห มัน มัน งำ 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 ความสวยไม่เข้าใครออกใคร โอ้โห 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 โอ้ แต่งเล็บ แต่งเล็บ มือก็สั่นสั่น มะลิเอ้ย มะลิ มะลิ